นอนบ่หลับแล้วมื้อนี้ อีหลี
คนบ่ฮู้จักนำ
บ่ฮู้จักจั่งใด ลาวไลฟ์สดเนาะ
ลาวไลฟ์สดติ ลาวเว้า
เออ
ไปบอกให้คนฟังเหมือน
ว่าเบิดซุอย่างแล้วบ่ ลาวขอโทษกันแล้วลูกบ้าน เออ ลาวโทรอันง้อกันแล้ว บ่าวแม็กโทรหาสาวพรแล้ว สาวพรกันนั่นแล้ว